นะคะไม่ว่าคุณจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหนนะคะเทคนิคนั้นก็คือเวลาคุณเลือกนะคะให้คุณเลือกสิ่งที่ให้พลังกับคุณนะคะอะไรก็แล้วแต่นะคะมันให้พลังกับเราให้เรารู้สึกดีให้เรารู้สึกว่าเราได้พัฒนาขึ้นให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยู่จุดเดิมทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็คือ ที่เรียกว่าให้พลังกับเรานะคะแต่หากถ้าเราไปเสียเวลากับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าก็ทำไปแค่นั้นก็แค่พาเด็กๆไปไม่อยากให้เด็กๆอยู่บ้านก็แค่ออกจากบ้านตรงนี้มันจะทำให้คุณเนี่ย ไม่สามารถที่จะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดและที่สำคัญนะคะตัวเด็กเองนะคะก็จะเหนื่อยก็จะเพลียนะคะไม่มีแรงนะคะไม่มีสมองที่จะไปพัฒนาในทักษะในด้านอื่นนะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งนะคะเด็กจะพัฒนาได้ก็ต่อเมื่อพักผ่อนเพียงพอนะคะบางบ้านค่ะบางบ้านไปร่วมกิจกรรมนะคะไม่ได้คิดมุมนี้นะคะเจนก็หวังว่ามุมที่เจนพูดเนี่ย ถึงแม้มันจะเป็นมุมเล็กๆนะคะก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่คุณจะหันกลับมาดูนะคะว่า จุดนี้มันก็น่าจะต้องเอามาพิจารณาดูเหมือนกันนะคะเพราะว่าเวลาที่เราไม่เลือกนะคะเรามองแค่ว่าของฟรีเรามองแค่ว่าเด็กได้ไปทำกิจกรรมบางครั้งคุณอาจจะพลาดโอกาสบางครั้งคุณอาจจะเสียเวลาโดยที่จริงๆแล้วคุณสามารถเอาเวลาตรงนั้นเนี่ยไปพัฒนาเด็กในส่วนอื่นๆก็ได้นะคะเพื่อนสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะที่เจนนำมาฝากเพื่อนๆกันนะคะไม่มีอะไรยากค่ะหากถ้าเราเรียนรู้นะคะและเราเลือกให้เป็นและสิ่งหนึ่งนะคะหากถ้าเรามีกลุ่มนะคะและเราเลือกโดยเฉพาะเลือกคนนะคะ การที่เราจะพัฒนามันก็ไม่ยากเพราะเราอยู่แวดล้อมไปด้วยคนที่เขามีศักยภาพเหมือนกันค่ะเด็กๆก็เหมือนกันหากเด็กๆเราอยากให้เด็กๆหรือลูกของเรามีการพัฒนาเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเลือกให้เป็นเลือกเพื่อนนะคะเลือกกิจกรรมนะคะแล้วก็ตัวคุณค่ะตัวคุณเป็นคนผลักดันนะคะให้เด็กนะคะมีการพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะรวมถึงการที่เราจะต้องให้กำลังใจกับตัวเองนะคะทั้งหมดทุกอย่างนี้นะคะมีในช่องของเจนนะคะหากชอบเนื้อหาแบบนี้นะคะติดตามในช่องของเจนและ TJ นะคะน้องตองเจเขาก็จะออกมาฝึกพูดค่ะเพื่อนๆการที่เด็กคนหนึ่งจะจำนะคะการที่เด็กคนหนึ่งจะมีทักษะในด้านการพูดการนำเสนอเขาต้องลงมือทำซ้ำๆบ่อยๆนะคะเหมือนอย่างน้องตองเจนะคะทุกวันนี้ก็พูดคล่องแล้วเพราะการที่เขาออกมาพูดนะคะการที่เขาได้ทำในสิ่งที่เขารักนะคะตรงนี้แหละค่ะมันคือเรื่องง่ายๆนะคะหากเราแค่ใช้เวลาที่มีอยู่ให้มันเกิดประโยชน์นะคะทุกอย่างค่ะเราทำได้วันนี้สวัสดีค่ะ